ตหน่อยไปฮ่องกง
ค่ะ
สรุปไปฮันนีมูนหรือไปขอลูก
ไปเข้าค่าย
ทำไมอ่ะ
เดินเยอะมากค่ะ
เดินเยอะเดินเยอะครับ
อ่า
อันจริงๆก็คือไปมูแหละค่ะไปไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็หนูไปเหมือนแบบว่าปีชงอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วยังไม่ได้ไปไปไหว้สักทีก็เลย
อืม
ได้โอกาสไปอะไรเงี้ย
จริงมีแอบไปขอลูกไหมคะหลายคนบอกว่าเปล่า
อ่า
ไม่ค่ะไม่ได้ไปขอลูกเลย
อ๋อ
เอา
อ้าว
อ้าว
เอาไปด้วยกันหรือเปล่า
เอายังไงอ่ะ
หรือว่าพีทขอพีทขอลูกไว้หรือยัง
ไม่ ไม่ไม่เราอาจจะแบบไปไหว้พระที่ดังเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยให้ความรักราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หนูไปขอตังค์อย่างเดียวเลยนะ
ไม่มีน้องรีพับเบกลับมานะ
อะไรนะคะ
น้องรีพับเบไม่กลับมา
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ
<laughs>
ไม่มีไม่มี
อืม
จริงๆมีขออะไรกันบ้างครับ
จริงๆเริ่มต้นนะครับ plan ก็คืออยากจะไหว้พระหลังจากแต่งงานก็คือเป็นมันเหมือนกับอีเวนต์ใหญ่ในชีวิตเนาะทีเนี้ยตอนไปตอนแรกก็ว่าจะไปสองคนครับไปไปมาๆก็
เมียก็เด็กออกมาข้าง
ไป
พี่พี่ต่อเลยครับ
โอเคครับก็ไปไปมาๆก็เลยอยากพาทีมงานที่ช่วยงานแต่งอ่ะแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพาไปด้วยกันมันก็เลยกลายเป็นกรุ๊ปใหญ่หน่อย ก็ไปประมาณแปดคนเนาะแต่ว่าจริงๆก็คือไปไหว้พระขอพรนี่แหละครับแต่ว่าหลักๆของน้องไปก็น่าจะเป็นเรื่องงาน
อืม อืม
<laughs> เรื่องเงินครับ
ใช่ค่ะ
อย่างของแก้มบุ๋มตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ที่ขอไว้
จริงๆอ่ะทุกครั้งเลยที่ไปอ่ะชอบไม่มีสติ ชอบแบบพอไปถึงแล้วก็แบบมองปุ๊บแล้วก็ขออะไรไปเรื่อยไปเปื่อยก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่ถึงใจยังต้องไปขอใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่
ไม่ใช่กลับไปใหม่รอบบินไปใหม่นะครับคือวันนั้นอะไปวัดวันรุ่งขึ้นมาเขาก็มานึกได้ว่าเมื่อวานขอพรไม่ครบขอกลับไป
อ๋อลืม
อ๋อก็เลยไปใหม่
วัดเดิม
อ๋อเหรอ
เลย
<laughs> ไปวันรุ่งขึ้น
คืออยากไปใหม่แต่มันไปไม่ได้ไงคะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละ
การขอพร อี พี สองนี่เหรอ
ใช่ว่าแบบเดี๋ยวค่อยไปขอใหม่
ที่เดิมก็ยัง
น่าจะขอยังแบบไม่ไม่ตรงยังไม่
อ๋อก็คือขอ
มันยังขาดอีกกี่
ชัดเจน
ไม่ครบข้อ
ข้อยังขาดอีกกี่ข้อ
วันรุ่งขึ้นก็เลยไปใหม่
ว่าจะไปใหม่แต่ยังไม่ได้ไปค่ะเพราะเขาจะไปที่อื่นต่อ
อ่า
ขาดเยอะไหมคะ
ก่อนอะไร
อ่า
ก็นิดนึงค่ะแบบไม่โชว์โชว์โชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าพอมันขาดไปเยอะนี่ตัวเลขมันสะเทือนมาที่เราตั้งเป้าไว้
หนูว่าเขาหน้าองค์องค์น่าจะฟังหนูไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
อืมน่าจะขอแบบสรวด
อาจจะรีบขอรีบขอ
ขอแบบงงๆเหมือนแบบรีบไงลนว่าแบบคนมาเยอะแล้วก็แบบเป็นห่วงว่าเขาจะไหว้ครบไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงคนอื่นอยู่อะไรเงี้ย
อืมพอกลับมาพี่พีทก็เลยเต็มที่กับการขายของเลย
ใช่ไหมคะ
อ่า
นิดนึงครับนิดนึง
พี่พีอย่าเขินค่ะอดสู้ สู้หน่อยแล้ว
ไม่ก็ก็จริงๆคือผมว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันนะครับ เออมันก็มีหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะตั้งแต่ว่าเราจะย้ายเข้าบ้านวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายได้ย้ายเข้าบ้านแล้วผมว่า มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริงๆและตอนนี้ครับ
อืม
แต่ก็มีความสุขในทุกวันนะครับ
เป็นยังไงบ้างพออยู่ด้วยกันแบบเต็มเต็ม
อืม
ผมว่ามันมันมีความสุขมากกว่าที่คิดคือมันสนุกมากกว่าที่คิดเพราะว่า เอ่อในความรู้สึกผมนะคือหลายๆคนขู่ว่าเหมือนแบบเนี่ยการเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่เหมือนการคบกันเป็นแฟนนะการที่ต้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าพอเอาเข้าจริงผมว่ามันมันเฮฮาดีเพราะว่าด้วยด้วยตัวน้องเขาเป็นสีสันอยู่แล้วอ่ะในความรู้สึกผมนะแล้วก็ ลุ้นว่าในหนึ่งวันเนี่ยกลับไปตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ยวันเนี้ยจะต้องทำอะไรเพราะเขาจะไม่ไม่ plan ก่อนแต่เราก็มีกิจกรรมทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าตื่นเต้นทุกวันเหรอคะ
จริงๆมันเป็นอย่าง
<chuckles> มันน่าตื่นเต้นทุกวัน
มันมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นเหรอครับพี่พีท
<laughs> ไม่ไม่ก็คือจริงๆอะตั้งแต่ผมเข้าใจว่าตั้งแต่แต่งงานย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับแล้วถึงวันไหนไม่มีงานเนี่ยเราก็จะมีอะไรทำกระจุกกระจิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างแก้มบุ๋มมีอะไรทำให้พี่พีทก็ตื่นเต้นครับ
เรื่อยๆ
หนูใช้ชีวิตปกติแค่ย้ายจากสุขาสามไปสายสามแค่นั้นค่ะ เช่น ย้ายคนไปย้ายแบบเอาทีมไปหรือว่าเอาของไปแล้วก็แบบไปเล่นวุ่นวายอยู่ในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ออกไปซื้อข้าวซื้อของกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็สนุกของเขาเองอ่ะ
อืม
จริงๆเออ
ก็มีแค่ถามว่าแบบเหงาไหมแบบไม่หนูหนูไม่อยู่เลยหนูกลับบ้านเนี่ยเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหงา
ถ้าถามใน part หน้าที่ภรรยาเราปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
หน้าที่ภรรยาไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว
หลับเขาตื่นไปทำงานก็ไป
เออ
ก็เขาบอกเขาจะตื่นไหมเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาตื่นแปดโมงเช้าหนูก็หลับ
อ่า
อืม
มี
มีทำอาหาร
ยังไม่ได้ท
ไม่ตื่นมาส่งอะไรเงี้ยค่ะตื่นมาส่ง
เช้ามามาเตรียมอาหารให้ไหมหรือว่า
ำเรามีพี่เลี้ยงไปพี่เลี้ยงจัดการให้เสร็จสรรพแล้ว
ไม่มี
อ่า
อาใช่ใช่ครับ
พ่อกับแม่พี่พีฟังต้องภูมิใจแน่เลย
เรามีแบบอะไรแบบมัดใจไหมเออแบบเออ
เสน่ห์ไปจังหวะการหยิบตะหลิวล้างกระทะทอดไข่ดาว
ก็เลยไปจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
มีวันหนึ่งเขาตื่นมาส่งเขาตื่นมาส่งผม
ณตอน
ตื่นมาส่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งนะ วันหนึ่ง
อืมจำได้ขึ้นใจ
เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่
ยังไงบ้างมัน moment นั้นเป็นไงไหมพีท
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเรากำลังจะออก
ครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
<chuckles> คือคือเราอะกำลังจะออกแล้วเราเราบอกเขาแล้วว่าจะไปแล้วนะเขาก็นอนอยู่ใช่ไหมครับตอนแรกก็อืมอะไรไม่รู้แล้วสักพักหนึ่งเราลงมาแบบเก็บของทานข้าวอะไรข้างล่างที่จะขึ้นรถไปทำงานเนี่ยเขาลงมาส่งเขาบอกเขาลงมาส่งนะ
ลุกมาส่ง
อืม ใช่ลุกมาส่ง
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
วันนั้นแบบทำงานเต็มที่เลยไหมคะยิ่งกว่าวันอื่น
วันนั้นกลับบ้านเร็วเลยครับกลับบ้านเร็วเลยก็
เอ่อ อ่ะตอนนั้นคือแก้มบุ๋มตั้งใจลงมาส่งหรือว่าแค่
มันตื่นเอง
หนูอะว่าจะลงมากินกาแฟก็เลยแวะลงไปส่งอีกนิดนึง
เอ่อเอ่อเอ่อ
เออฟังแล้วปลื้มไหมคะ
ฟังแล้วปลื้มครับ
จริงๆพอมาอยู่ด้วยกันมันมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างไหมว่าต้องหอมแก้มกันก่อนนอนหรือว่าต้องบอกฝันดีหรือว่าอะไรยังไง
ผมว่ามันมันกลายเป็นว่าผมมาอยู่คนเดียวมาตลอดสิบปีที่ผ่านมาแล้วในความรู้สึกผมมันทำให้ชีวิต มีอะไรทำมากขึ้นที่แบบวุ่นวายทุกวันนะวุ่นวายจริงๆนะตอน
แต่พี่พีไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พี่พีไม่ได้ทำอะไรเลยหนูเดินเก็บบ้าน
แล้ว แล้วบ้านบ้านผมอะ เดินเก็บบ้านใช้คำว่าเดินเก็บบ้าน
ฮะ เดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บบ้าน
ไม่กลับไปจะทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่อะ
ไม่ไม่ครับแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมายังไม่ทะเลาะกันเลยก็อยู่
เออเออ
พี่พีทอยู่มากี่วัน
ก็ครึ่งเดือนนะคะ ก็จริงจริงๆก็ไม่หนูไม่ได้เก็บบ้านหนูเอาของมาไว้ในบ้านเขาเพิ่ม
แต่หนูขนกลับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อ่ะเอาละ
คือหนูว่าขนของไปขายบ้านเขา
อ่ะละค่ะเริ่มแล้วค่ะ
อ่ะ
แล้วหนูก็ขนของกลับไปบ้านหนู
กลับมาที่เนี่ยนะ
เออ
ใช่แล้วเวลาใช่
สายสี่ แล้วบ้านเขาอยู่รามอินทรานะ
ไม่ใช่บ้านเขาว่าอยู่สาย
ขา
ค่ะ
สาม
สุขาอ่ะ
สายสามแล้วบ้านเราอยู่
หนูว่าขนจากสายสามคือขนจากสุขาสามไปสายสามขนสายสามกลับมาสุขาสามก็แพ็คส่งของลูกค้า
อ่ะ อ่ะ อ่า
คือไม่ให้บ้านเขารกไง
เออ
อ่า
ให้บ้านเรารกคนเดียวพอ
อ่า
ใช่ก็ยังยังมีแบบไปๆมาๆอะไรอย่างงี้ครับ
เอออันจริงมันชินหรือยังนะคะว่าสามีภรรยาชินหรือยัง
อ่า
ชินหรือยังคะ
อืมไม่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึง
เนี่ย happy ไหม
มันเขินไหมเรียก
มันติดตรงไหนมันติดตรงไหน
คะ
มันติดตรงไหน
มันติดที่สถานะมันเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงให้หนูทำใจแป๊บนึง
มันเขินไหมเรียกว่านี่สามีหนูอะไรเงี้ย
โอ้มันยังไม่ชินอ่ะพี่พีทอุ้ยจะ
เรียกยังคะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเขามาหาว่าหนูนี่ อุตส่าห์อดทนอยู่ มีสติเยอะๆค่ะ
เออ
ก็อย่างพี่พีทแบ่งหน้าที่ไงพอเสร็จจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาไลฟ์ขายของอีก
ไม่คือจริงๆอะครับก่อนหน้าเนี้ยผมก็แค่เปลี่ยนสถานที่ต้องบอกอย่างงี้ว่าก่อนหน้าเนี้ยก็คือไปบ้านน้องเขาถ้าใครเห็นนะครับแล้วเราก็ขับกลับบ้านเราตอนเนี้ยสิ่งที่ดีขึ้นก็คือกลับไปบ้านเจอเขาเลย ทำงานเสร็จก็นอนนอนขึ้นนอนด้วยกัน
อืม
ซึ่งมัน มันดีขึ้นหมายถึงคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
อืม อืมแต่ว่าเราได้ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามนะกับการขายยกทรงของเรา
เออ
<chuckles>
เราต้องทำอย่างขนาดนั้น ยังไงพี่พีทแรงบันดาลใจคือยังไง
หมายหมายถึงว่าที่ที่ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามถูกไหมครับ
อ่า
ก็ผมว่าจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วแล้วคือพอดีน้องเขามีตารางงานแน่นมากต้องบอกอย่างงี้ครับว่าก็แน่นทุกวันทีเนี้ย ผมว่าก็พยายามไปเป็นส่วนหนึ่งแบบที่เคยบอกคือถ้าเราไม่ทำมันก็จะดูเหมือนกับ คือมาถึงที่บ้านขึ้นห้องนอนอย่างงี้เราก็ทำงานเสร็จแล้วเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ได้มีเวลาร่วมกันอะครับแล้วผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะ เราก็เลย
และได้เงินค่ะ
ใช่
อ่า
ก็เลยทำด้วยกันอะไร
อ่า
เป็นกิจกรรมที่สนุกและได้เงิน
อ่าอย่างตอนลูกค้าเขาบีบมาเขาจะเป็นต้องให้ present ขนาดนั้นเลยไหม
กับการขายเสื้อใน
อันไหนอ่ะ
ที่ใส่ชุดดำอ่ะที่พี่พีใส่โชว์อ่ะ
อันไหนครับ หา อัน
ที่
พี่พีใส่ชุดในเสื้อในตอนไหนอ่ะ
ไหนนะครับ ยังยังเลยนะครับ
ที่สีดำที่ที่เปิดเปิดที่แบบแหวก
เออที่มีผ้าเออ
ที่เป็นหลายๆคนอ่ะที่มีแม็กมี
ที่มีผู้ชายหลายๆคนมาเต้น
อ๋อ อ๋อ
ไม้
รวมกัน
อ๋อ
แดงพี่
ด้วยอ่ะ
อ๋อ
พีใส่ด้วยเหรอ
ไม่ได้ใส่ครับพอดีไม่ได้ใส่แต่ว่าเข้าใจคือมันเป็นเหมือนกับการไลฟ์รวมของเขาเนาะว่ามันมีหลายๆผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทางทางทีมก็น่ารักทางทีมน้องแม็กเนี่ยครับก็คือมีอะไรที่เขาคิดว่าเหมือนแบบเราเราติดสัญญาหรือว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หรืออะไรที่ไม่เหมาะเขาก็จะให้เราออกจากกล้องก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมอืมอืมเขินเขินไหมกับการขาย
ครับ ช่วยกัน เขินไหมกับการเริ่มชินแล้วผมว่าเริ่มชินแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ ก็ยังไม่ถึงขนาดที่แบบร้องเพลงเต้นได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าก็เริ่มชินครับ
อ่าแล้วถ้าสินค้าแปลกกว่านี้เราจะรับไหวไหมครับพี่พีหรือว่าตามใจบอสบุ๋ม
มันมีแปลกกว่านี้ด้วยเหรอครับ มัน
มีเยอะแยะพี่พีท
เออ
เหรอครับแต่ว่าจริงๆอะไรที่ ผมว่า อะไรที่ทำแล้วเขา happy อะผมก็ทำด้วยได้ครับ
เออ
อืม
บุ๋มโอเคไหมที่ไว้ใจให้เขา คุมไลฟ์คนเดียวแบบว่าพอแก๊งผู้ชายมาก็ไลฟ์กันคุยกัน
ไว้ใจค่ะ ปล่อยเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเวลาขายของแล้วเขาพูดช้าหนูไม่ไว้ใจ ช้าเกินอ่ะ
เออ เอายอดไม่ขึ้นเหรอ
<laughs> มันพูดพูดกว่าจะอธิบายมันอันนี้นะครับมันเป็น
<chuckles>
มันไม่ทันนะพูดแค่นั้นแต่ที่เหลือโอเคค่ะชิว
เออ เออ อ่ะขออีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะบุมค่ะขออีกนิดนึงนะเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรอักษรคำใบ้อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าแต่งงานแล้วเออ
สามี มีเอ่ออะไรนะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไรอย่างนี้
อืมแล้วก็สามีมีสามีมี
สามีนางร้ายอะไรอย่างนี้คนโยงเป็นคู่เราแล้วก็มี
หญิงอื่นอีก
อืม
ช้ำใจ
คนคนโยงเป็นคู่เราค่ะยังไงเอ่ย
ยัง ยังรักกันดีครับ ก็ยังรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวัน
ซ้อมจับใจ
เอาจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดกล้องเลย
ยังยัง ไม่ไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่
อ่ะอย่างอย่างมันมีประเด็นตรงที่ว่าสินสอด
เออ
ยังไม่ได้
เจ้าสาวยังได้ไม่ครบ
ก็จริงๆอะสิน
แต่ของเรายืนยันใช่ไหมคะ
สินสอดคืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างอะส่งมอบไปหมดแล้วนะครับ เครื่องเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะ
อืมอืม
ใช่อยู่ในเซฟ
รถ
ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้
รถบ้าน เอาไปไว้หมดแล้วครับ แล้วก็
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
แต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
เอ้ารู้หมดเลยเดี๋ยวย้ายที่ก่อน
เออ
เอออันนี้
จริงๆมันซีเรียสไหมอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้ผ่านกี่เดือนมันก็มีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ย
มีข่าว
ข่าว ข่าวผมเหรอครับ
ไม่คนก็โยงมาเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา
โยงเป็นคู่เราแล้วเหรอ
เขาโยง พี่พี่มีกิ๊กหรือเปล่าคะ
ก็ ทำตาดุด้วย
อ่ะพี่ตอบค่ะ
หรือว่า จะใช่
ฮะ
หรือว่าจะใช่
ไม่มีหนูค่ะ คืออย่างงี้ครับ ผมอะมีความรู้สึกว่า ไม่ ไม่ คือไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรที่เป็นคำย่อหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุข คิดว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะ แล้วก็ผมว่าอะไรที่ ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะ สามีภรรยา จริงๆผมว่าผมทำได้ครบ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับ
อืม แล้วบุ๋มรับรู้สึกไงบ้างมีข่าวที่ออกมา
อืม
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็มองทำตัวเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรก็ไม่รู้ว่างงก็คือแบบอยากหาเงินอยากทำนู่นทำนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวเลยจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครหนูก็อยากเผือกเหมือนกันตอนนี้
เออ เออเพราะอะไรเขาบอกว่าเราไร้ของเราร้อนเงิน
โอ้หนูก็ว่าตัวเองเหมือนกันเพราะตอนนี้บางทีก็ไลฟ์จนรู้สึกว่าแล้วความสุขจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อของแต่เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าเอาของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปก็ยังแอบคิดอยู่
อืม
ก็เลยยังไม่อาจจะไปไปโฟกัสเรื่องอื่น แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนเงินเดี๋ยวร้อนเงินเดี๋ยวมาของานเพิ่ม
นี่ไงขอข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของาน
ขอตังค์หน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงอินเตอร์อินเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว